เอาล่ะสวัสดีทุกคนเราอยู่กับ Resident Evil สี่ Demo อีกแล้ว นะเราอยู่ในโหมด Mad Chainsaw นะระดับยากระดับยาก เราจะไปคิวนะเรื่อยเออ จะจัดการนะเรื่อยให้ได้ ระดับเนี้ย อี พี ที่แล้วเราเราพลาด ตรงนี้มีกองฟืนเราพลาดเนาะเรา
Anyone home?
อันนี้วันโฮมก่อน เราพลาดเราเราจะหืมเราต้องหาอาวุธไปจัดการนะเรื่อยให้ได้ ต่อให้ยากแค่ไหนก็คือ ไป ลุงเรามาอีกรอบ มาเจอลุงอีกรอบอีกแล้ว นะลุง <laughs> ลุงบอกเจอกันจนหายเหงาแล้วเนี่ย นี่ลุงยิ้มอีกแล้ว ลุงจีนยิ้มนะเตะลุงไปทีนึงได้กุญแจมา โอเคเรานี่เราได้ ที เอ็ม พี มาเล่นด้วยนะต่อให้หมดโหมดนี้ก็เหอะ Mad Chainsaw อ่ะ
Man, that stinks.
เฮ้ยโคตรอีเลย ต่อให้เป็นแล้วระดับ hard เราก็สามารถเอา ที เอ็ม พี มาเล่นได้ มันก็ต้องเอามาอยู่แล้ว ไม่งั้นเราไม่ผ่านยิง ถ้าเราไม่มี ที เอ็ม พี นะ ยาก ยากจริง ไป เรา speedrun เลย เราจะ ไม่ดงไม่ดู cut ส่ง cutscene อะไรทั้งนั้น แบบ เร็วๆเลยอะ เออ นี่ skip ไปเลย อ่า ใครอยากดู cutscene ก็ นั่นแหละ อี พี แรกๆเลย ไปค้นหาดูใน playlist อุ้ยอู้นึงมาแล้วมาแล้ว
Fucking way.
<laughs> มาหลายตัวด้วย เฮ้ย หลบก่อน หลบซ้ายออกขวาออกขวา เออ นี่ไง ออกขวาออกขวา เฮ้ยยัง โอ้โห ยังจับได้อีกเหรอ เงย เราจะไปไง เราจะไป ไหนวะ เฮ้ย อย่าคว้า อย่าคว้า โอ้โห โดนมาถึงก็โดน เฮ้ย หมอบก่อน หมอบก่อน ตรงนี้มีน้าแกเดินผ่าน เงย เราโดนบีบคออ่ะเมื่อกี้ เรากินก่อน เรากินก่อน ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้ ไปไป เอาสมุนไพร เอาสมุนไพร โอเค ขึ้นบน ขึ้นบน เย้ เข้าประตู วู้ อ่าฮะ ปิดเลย ล็อก ล็อกด่วนเรียน อ่า อ่า โผล่มาด้านล่าง โอเค แผนที่ ไม่ต้องให้เราดูหรอก เรารู้ จัด จัดเรียงก่อน โอเค ไม่ต้องเรียงหรอก ไป ไปเลย มีตรงเนี้ยเราต้อง เรามีอะไรเราต้องใส่ให้หมดก่อน มีอะไรเราก็ใส่ให้หมด อืม มากระสุนปงกระสุนปืน อ่า เย้ ฮู้ ได้ gunpowder มันยังผสมไม่ได้ยิ้มต้องมีตัวผสมด้วยนะ โอ้โห ตอนแรก เรานึกว่าไม่ต้องผสมผสมอะไร ต้องใช้ตัวผสมด้วย แม่งเอ้ยวืด <laughs> เจ้าอีกตัวหนึ่งไง โอ้ย มีน้องหมานอน เอาแล้วน้องหมาที่เราเจอตอนแรกๆไม่มีเหรอ อาจจะมีก็ได้ในเวอร์ชั่นเต็มอะ ที่มาช่วยเราตอนไอ้ยักษ์ พี่พี่เบิ้มมา สู้กับเราอะ อาจจะมีก็ได้ในตัวเต็มเนาะลองคอยดู ตอนนี้มันเป็นแค่ demo อะไรมันก็ไม่เหมือนเดิม ถ้าตัวเต็มมามันไม่เหมือนเดิมเออ บอสโปร บอสโปร อย่าอย่าไปใจดีกับพวกนี้บอสโปร มีมีเท่าไหร่ยิงให้หมด อ่า ฮะ บอสโปร เสียบเสียบก่อนเสียบก่อนเออมันมันจะกลายร่างเป็น ร่างคอหัก อ่าสลายไปแล้วเอาศพสลายอย่างนี้เลยเหรอ ไปไปเลย ตรงนี้มีแทร็ปนี่กับดักนี่กับดักหมีเราอย่าลืมเราอย่าลืม มีน้าอยู่ข้างในนี่หว่า อะไรเล่าอะไรเล่าโผล่มาโผล่มา ทำเป็นยืนทำเป็นยืนแอคอยู่ได้ นี่เสียบเลย เป็นไง โอเคตรงนี้เรา กินไม่ได้ใช่ไหมเรามีอะไรเราลบออกก่อน เฮ้ยไม่ใช่จะลบไง อ่า นี่เราขอดู handgun อันนี้หน่อยดีเท่เปล่านี่ไง โอ้โหอย่างเท่หนึ่งจุดศูนย์นี่เหรอ เบาอยู่เบาอยู่ มีอะไรลบออกก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันนึง อ่า เราเราไปแง้มประตูก่อนแง้มประตู เราจะไปเอา ที เอ็ม พี กระบอกใหม่อันนี้มันกระสุนหมดแล้ว ทำการแง้มประตู โอเค แล้วก็มีหัวหล่น กลับไปเอาของก่อน แค่เราแง้มประตู เราก็ไปเอา ที เอ็ม พี ได้แล้ว นะเราก็ไปเอา ที เอ็ม พี ได้แล้วเพราะว่า มันเป็นแค่ secret ลับคือแค่แง้มประตูทิ้งอาวุธแล้วก็แง้มประตูแล้วก็เราก็มากลับมาฟาร์มก็ได้ถ้ามีของเยอะนะ <laughs> แต่นี้มันมีแค่นี้ มี flash grenade แล้วก็กระสุนแล้วก็ แค่เนี้ยสมุนไพร ไปแง้มอีกรอบหนึ่ง เย้ เราจะเข้าไปเอาสมุนไพรทางซ้ายมือก่อน ฮะ เก็บมาดิเก็บมาดิเอ้า ไม่เก็บมาวะ แอคอะไรอ่ะ เอ้าแม่งเห็นเราแล้วว่ะโอ้โหซวย <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้จะให้เห็น ไม่ได้จะให้เห็นไง แม่งเห็นเฉยเลย โอ้โหแผนล้มเหลวเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> เราจะทันไหมเนี่ยแผนเราล้มเหลวอ่ะ เดี๋ยวเราลงก่อนเราลงก่อนเรารีบไปเอาดีกว่า จะรอดอยู่บ่ ไม่รู้แล้ว เราลงมาเอากระสุนเอามามาเอากระสุนก่อน อุ้ยแม่งมาตรงนี้ด้วยเหรอ ตายเราตาย <laughs> ยืนอึ้งอยู่ทำอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งมาได้ไหม เราขอเข้าไปเอาระเบิดก่อนไม่งั้นเราจะไม่รอดเลยอ่ะ จริง ถ้าเราไม่เข้าไปเอาระเบิดตรงเนี้ยนะ เฮ้ยออกไปก่อนออกไปก่อน ออกซ้ายออกซ้ายเออออกทางนี้ออกทางนี้ เฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ อืมแม่งเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ประเด็น เฮ้ย <laughs> ทำไมน้าแกโผล่มาเลยอ่ะ โผล่มาเร็วจังอ่ะ เอาจริงดิ โผล่มาแล้วอ่ะ โอ้โห อย่าเพิ่งโผล่มาดิ <laughs> มาเร็วมาก ไม่ไม่ถามไถ่กันเลยทำไมโผล่มาอย่างนี้เลยวะ มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ อะไรเนี่ยมันกลัวเราเราหนีกลับเหรอเรื่องโผล่มาทางนั้นอ่ะ เราไม่หนีหรอกมันจริงเราจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเราไม่หนีหรอกแต่เราจะผ่านหรือเปล่า <laughs> โอ้โหเอ้ย อือหือมาดักรอตรงหน้าเลยเหรอ Reload ไว้ก่อน reload ไว้ก่อน นั่นเลื่อยแกมาเปล่าวะ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว มีเท่าไหร่ยิงก่อนมีเท่าไหร่ยิงก่อน
Here you go.
Here we go โอเคมีเท่าไหร่ยิงก่อนมีเท่าไหร่ยิงก่อน โอ้โอเค อย่ามาอย่ามาขวาง
Here you go.
เอาไปอีกโอเคมีเท่าไหร่ยิงก่อนมีเท่าไหร่ยิงก่อน โอเคนะเลื่อยตายแล้วนี่หว่า เฮ้ยเอาจริงดิโอ้โหมีเท่าไหร่ทุ่มไม่หมดตอนนี้ เฮ้ยตายแล้วเหรอ เฮ้ยเห็นดินแล้วอ่ะ เราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เราไม่รู้ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจแต่เรามีเท่าไหร่เราทุ่มไปหมดแล้วนะเมื่อกี้ ไม่มาแล้วด้วยน่ะ เฮ้ย <laughs> มีเท่าไหร่ทุ่มไม่หมดมีเท่าไหร่ทุ่มไม่หมด มีเท่าไหร่ทุ่มไม่หมด มีเท่าไหร่เฮ้ย นั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหยาเราไม่มีอะไรยาเราไม่มี เราต้องกลับไปกลับไปเอาศพนั่นเรื่อยใช่ไหมมันถึงจะผ่านน่ะ จริงด้วยเราต้องกลับไปเอาศพนั่นเรื่อยก่อน ไม่งั้นเราจะไม่ผ่าน เท่าที่จำได้ เออ อะไรไม่รู้เลยลุง ขอไปเอาศพนั่นเรื่อยก่อน งั้นเราจะไม่ผ่าน มีไหมอย่ามีดักนะ มีไงเราจะมาเอาศพนั่นเรื่อยผ่านไหมผ่านไหม ตีละครั้งเหอะตีละครั้งเหอะ เรานั่นเรื่อยตายแล้วนี่ตีละครั้งเหอะ เอาจริง หมดยังหมดยัง เฮ้ยกระสุนเราหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยระฆังดังแล้วเฮ้ยผ่านเฮ้ยผ่านเนี่ยนั่นเลื่อยตายแล้วนะอ่ะให้ดูเลย โอ้โห เราผ่านแล้วนะ เฮ้ย
La campana.
ระฆังดังน่ะ
Hay que obedecerla.
เออ
Nos invoca.
เออ อะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> นี่ระดับ extreme เราผ่านแล้ว วู้ แม่งมีอะไรทุ่มให้หมดอะคือ รัวใส่อย่างเดียว เออแม่เท่าไหร่ถ้าเรารัวอย่างเดียวฟาร์มของก่อนแล้วก็รัว <laughs> เย่ เราไม่มีอะไรคาใจกับ demo แล้ว รอเซเรอตโปโตไปไปไหนก็ไป เราไม่มีอะไรคาใจกับ demo แล้วเรากำจัดเนื้อเลื่อยได้ สองตัวแล้วเลื่อยธรรมดาแล้วก็ เนื้อเลื่อยระดับ max เฮ้ยมีอะไรทุ่มไม่หมด จริงๆด้วย <laughs> ระบงระเบิดไม่ไหวอ่ะฟงแฟด โอเค ฮู้ โล่งใจเลย มา
Where's everyone going?
เออ
Bingo?
ทุกคนเข้าไปไหนกันนะ บิงโก Resident Evil โฟร์ เย้ เราจบไปอีกแล้ว กับ demo ระดับ Extreme อ่า อุ๊ยเราได้มาตั้ง หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ได้ great เลย ไม่ใช่กู๊ดนะ ได้ระดับ great โอเค สำหรับ อี พี นี้เราก็ไม่มีอะไรคาใจแล้ว demo คงไม่มีต่อแล้วแหละ เราโล่งละ ไว้เจอกันในตัวเต็มดีกว่า วันที่ยี่สิบสี่ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่แหละ ไม่ก็หลังจากนั้นหน่อยอาจจะได้ลงอยู่ในช่องนะ ไว้ทุกคนมา พร้อมสนุกไปด้วยกัน ไว้เจอกันใหม่ See you again later บ๊ายบาย
プレイステーション。